ประชันหน้ากันเลยพี่จ๋ายก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมเสวนา
ดีครับดีครับก็ดีใจที่มีงานแบบแบบนี้เนาะแบบของอุตสาหกรรมเราแบบให้คนทั่วไปได้มีส่วนร่วมอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้าง
อ่ะฝั่ง โฟร์อีฟ บ้าง
โฟร์อีฟ
มาร่วมเสวนาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เป็นอะไรใหม่ๆมาก
ค่ะดู happy มากเลยค่ะ เอาจริงวันนี้ก็มามาฟังประสบการณ์จากพี่ๆเราก็เป็นน้องใหม่ในด้านการแสดงอะไรเงี้ยเราก็แบบมาฟังข้อมูลจากพี่ๆซะมากกว่า
ใช่ซึ่งเราเราได้ประสบการณ์เต็มเปี่ยมเลยเพราะว่าเขาเป็นตัว mass มาก
อยู่แล้วเขาตัวพ่ออยู่แล้ว
ทำไมรู้สึกโดนทำไมรู้สึกโดนบูลลี่
ไม่ค่ะจริงๆ เพราะว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้มันเรียกว่าอะไร เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มานั่งคุยกับแบบพี่ๆนักแสดงใกล้ชิดแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมคะก็วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สนุกมากๆที่ได้แบบฟังความคิดพวกพี่เขา
วันนี้เหมือนได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากพี่ๆเขาเยอะมากเลยอะค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น มันมีประโยคนึงทัชใจหนูมาก
ไม่ต้องบินให้สูง
อย่างใครเขา
ขอโทษครับขอโทษครับ
อย่างอย่างวันนี้เรามา
เป็น ค่ะ
ประโยชน์อะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้บอกว่ามีคำประโยคประโยคประทับใจ
อ๋อใช่ อ๋อ อะไรวะ ลืม อ๋อ โอเคหูไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาทำหนูเบลอเลย เป็นประโยคที่พี่เอ็มพูดค่ะว่าแบบการแสดงก็คือเหมือนการที่แบบให้ตัวละครได้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ชอบเหมือนกัน
ครั้งหนึ่งในชีวิตมันแบบจริงมาก
อ่ะพี่เอ็มเราพูดขนาดนี้แล้ว
ผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเฟรมเนี่ยครับมันคือมันคือภาพแทนของ Gen Gap ได้ดีมาก
คือเราเราเป็น Gen Z
ๆ เรารู้สึกแก่มากๆเมื่อกี้พี่จ๋ายก็บอกรู้สึกแก่มากไม่เป็นไร it's okay ไม่เป็นไร
รู้สึกว่าแก่มากเลย แบบเอ๊ะแบบแล้วยืนอ่ะทันไหมฮะทันไหมฮะโฟคิงทันใช่ไหมฮะอะไรเงี้ย
แบบแต่ว่ามันผมว่ามันก็เขาเรียกอะไรคือชื่นชื่นชมชื่นชมน้องๆอยู่แล้วในแง่ของการที่เขาเขาทำงานหนักกว่าผมเจ็ดพันล้านเท่าอ่ะแล้วแล้วเขายังสามารถทำทำงานแสดงได้ดีขนาดนั้นผมก็รู้สึกว่ามันมันเป็นการต่างต่างเรียนรู้กันมากกว่า เพราะว่าเพราะว่าเราก็ต่างต่างโลกกันประมาณหนึ่งเหมือนกันโฟคิงก็ก็คือก็ก็คือเนี่ยครับหนวดแก๊งๆเนี่ยแต่ว่ามันผมว่ามันคือความเจ๋งเนี่ยของการที่เราได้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 มาแชร์กันได้เรียนรู้จักกันนะครับมันก็มันก็ทำให้เราเข้าใจกัน แล้วก็หวังว่าหวังว่าวันหนึ่งมันจะมันจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันมากกว่านี้สมมติถ้าเกิดอนาคต
ในมุมของ part นักร้องของเราเอง ซึ่งงานนี้มันเป็นไทยคอนเทนต์เนาะเราคิดว่าเราอยากจะความเป็นนักร้องของเรามันสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยยังไงบ้างหรือว่าโชว์ด้านอ่ายังไงให้ให้ชาวโลกได้รู้ว่าเออนี่แหละไทยแลนด์เพราะว่า โฟร์อีฟ เองก็ไปขึ้นเวทีต่างประเทศมาบ่อยเหมือนกัน เราก็ไป say hi ต่างประเทศเนาะ
นี่พวกเขาไปโปรโมทต่างประเทศมานะครับ
เออคิดว่าคิดว่ายังไงบ้างสำหรับ 4EVE เรา
ความจริงก็ดีใจค่ะที่ใน part
เออผมเชื่อแล้วว่าน้องเขาเป็นจริงๆเลย
ก็ 4EVE ได้ไปโชว์ part T-pop เนาะที่เวทีต่างประเทศก็ดีใจค่ะ ชาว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 ซัดชาวต่างชาติเขาก็ชอบ T-pop เราก็ได้โชว์เพลงของเราไปก็ ถือว่าเป็นการเปิดประตูให้กับชาวต่างชาติได้รู้จัก T-pop มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ดีใจแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศอีกนะคะ
สำหรับตัวเรา T-pop มันตอนนี้มัน mass มากเลยมันไปไกลละเราอยากจะเอาอะไรไปโชว์ให้เขาดูบ้าง
ความจริงก็ Thai culture ไง you guys represent
ค่ะก็จริงๆแล้วอ่ะเอ่อในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนาะจริงๆ ถ้าถ้าพวกเราพูดถึงตัวเพลงเองอ่ะ T-pop อ่ะถ้าพวกเราพูดถึง T-pop เราก็จะคุ้นชินหน่อย แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้ว T-pop มันมีจับไมค์ทำไมจริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ให้มีอะไรให้น่าสนใจอีกเยอะมากค่ะ คนไทยเก่งมากๆ แล้วก็คิดว่าพวกเราค่อยๆเรียกว่าอะไรค่อยๆทำมันให้มันแบบก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวเราอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆละกันที่สำหรับในช่วงนี้ที่เรามีโอกาสได้ไปที่อเมริกาใช่ไหมคะอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆละกันแต่เราเชื่อว่าหลังจากเนี้ยคนอีกหลายคนมากๆที่เขาพร้อมจะมาตรงเนี้ยที่เป็นคนไทยแล้วก็มีความสามารถศักยภาพเด็กไทยมันแบบเก่งมากๆจริง ๆ ค่ะ
เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสให้กับ
อยาก
T-pop ไทยได้ไป global เหมือนกัน
ก็หวังว่าก็หวังว่า
แล้ว 4EVE เป็นคนเปิดประตูไง
สาธุมันหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะด้วยหลาย ๆ อย่างทำให้พวกเรามีโอกาสแค่นั้นเองใช่
ในใน part ของภาพยนตร์บ้างล่ะคะพี่จ๋าย
ครับ
ในมุมของเราทั้งเพลงทั้งภาพยนตร์เลย แต่ตอนนี้เรา mass มากเรื่องภาพยนตร์เนี่ยต้องยกให้เรา มาจากเป็นสร้างซอฟต์พาวเวอร์ยังไงบ้างให้คนไทยค่ะ
จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกครับคือบ้านเรามันมันมันสุดๆแล้วแหละ หมายถึงว่ามันมันก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็คาดหวังว่ามันจะไปเติบโตที่ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยว่าคนในอุตสาหกรรมต่างๆ จริงๆแล้วอุตสาหกรรมข้างนอกเนี่ยที่เข้ามาทำงานในไทยเขาก็ใช้ทีมงานแล้วก็บุคลากรของไทยซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเออทีเนี้ยผมก็เชื่อว่าณตอนเนี้ยมันอาจจะต้องต้องการแรงส่งและต้องการแรงผลักดันจากจากทางรัฐหรือจากทางผู้ใหญ่ที่มีอำนาจหรือมีแหล่งเงินทุนอย่างเงี้ยช่วยแบบผลักดันให้อุตสาหกรรมไม่ว่าจะดนตรีหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยมันไปได้ได้มากกว่านี้ แล้วผมก็แบบอย่างที่พูดไปบนเวทีก็คือเชื่อเหลือเกินว่าว่าคนไทยหรือว่าคนในอุตสาหกรรมเนี่ยมีคุณภาพไม่แพ้ชาติใดเลยนะครับคือเก่งจริงๆเนี่ยดูอย่างตัวอย่างแบบขนาด 4EVE หรือว่าค่ายของเขาก็ยังผลักดันไปกันเองได้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่าถ้ามันได้ แรงสนับสนุนมันก็จะไปได้มากกว่านี้อีก ไม่ว่าจะเป็นวงการดนตรีหรือว่าวงการหนังก็ตามเงี้ยเหมือนสงครามส่งด่วนเงี้ยโอ้โหก็ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเป็น production ที่แบบเชิดหน้าชูตามากเลยอะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะเห็นโปรเจกต์แบบเนี้ยจากแบบคนไทยจากทุนไทยเนาะอืมแล้วก็ไปสู่แบบต่างชาติมากขึ้น ผมว่าทุกภาคส่วนอาจจะต้องช่วยกัน เพราะว่าไม่มันไม่สามารถผลักดันคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ได้จากภาพยนตร์อย่างเดียว หรือว่าเพลงอย่างเดียวมันมันไม่ได้ คือทุกๆขามันจะต้องแข็งแรงพร้อมๆกัน
หนูมีอยากเสริมค่ะเลยอยากบอกว่า เอ็ม วี ทุกตัวของ โฟร์ อีฟ ก็คือฝีมือคนไทยหมดนะคะ
ชอบอันที่คานออกมาจากไทย
ใช่
พี่ท็อปบ้าง
ครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปคิดว่าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยเนี่ยยังต้องการแรงสนับสนุนด้านไหนบ้างที่อยากจะให้หลายภาคส่วนมาช่วยกันเพื่อผลักดันให้เป็นไทย
อ๋อ ไม่งงครับไม่งงหน้าผมดูเป็นทางงงใช่ไหมครับไม่งงครับ
มีเลขา
โอเคครับ ก็อย่างที่จ๋ายบอกนะครับว่าจริงๆมันคือแรงผลักจากทุกภาคส่วน ผมเชื่อว่าทีมงานไทยอ่ะมันถูกพิสูจน์แล้วล่ะครับว่าอย่างอย่างไวโลตัสมาถ่ายในไทย หรือว่าไม่ว่าต่างชาติมาใช้สถานที่เราอะครับ จะเห็นนะครับเขาไม่ได้พาบุคลากรเขามาทั้งหมด ทีมงานแบบพี่ๆที่เป็นแบบทีม technician ของเราทั้งหมดอะใช้ทีมไทยหมดหนึ่งคือไม่ใช่แค่ว่า ง่ายการ manage ด้วยทีมเราคุณภาพก็ต้องถึงเขาเหมือนกัน เขาถึงเลือกใช้แล้ว เพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้ขาดอะไรเลยครับ บุคลากรในอุตสาหกรรมเราอะพร้อมครับ แค่อย่างที่จ๋ายบอกครับแรงส่งที่มีใครที่มี connection ที่จะไปถึงจุดนั้น เพราะเราเราเราเถียงไม่ได้นะครับ ในทุกอุตสาหกรรมเลยครับ connection เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าการจะค้าขายอะไรก็ตามอะครับ ระหว่างประเทศมันคือ connection นะครับ รวมถึงอุตสาหกรรมเราด้วย ถ้าเรามี connection ที่ดี ใครที่ถือ connection ที่ดีอยู่ แล้วอยากจะสนับสนุนเห็นอุตสาหกรรมเราคนไทยด้วยกันนะครับ ไปได้ไกลกว่านี้ให้มัน all around the world เลยครับผมผมว่าทำได้ครับ ยื่นมือมาได้เลย
ซึ่งซึ่งรอบรอบบ้านเราเนี่ยไปกันหมดแล้วนะล่าสุดมาเลเซียนี่มาแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับนะฮะ
แต่แต่จริงๆที่พูดมามันมันน่าจินตนาการเหมือนกันนะผมผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าผู้ชมด้วยนะครับรู้สึกว่า สิ่งที่เห็นทุกวันนี้คือเราพยายามกันมาด้วยตัวเองประมาณนึงมันคือด้วยด้วยแค่เรา อยากให้ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจริง ๆ แล้วอะ มากๆเลย มันจะไปได้ไกลขนาดไหนรู้สึกว่ามันจะมันจะมันจะมาจากกว่านี้เยอะมากๆ
ใช่ครับ
ความต่อเนื่องของการของการได้รับการสนับสนุนครับเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับผมยกยกตัวอย่างง่ายเลยนะครับ หนังเราดูหนังฮอลลีวูดด้วย ถ้าวันหนึ่งหนังไทยอะครับมีตลาดที่มันใหญ่เท่าเขา แค่คนทั้งโลกเสพหนังไทยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วถูก choice เลือกอะโหแค่นั้นก็ผมว่ามหัศจรรย์แล้วอะครับ มันน่าจะเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องเม็ดเงินหรือเรื่องคุณภาพอะเราจะไม่ต้องกลัวแล้วในวันนั้น มันเหลือแค่ว่าแล้วเราทำยังไงล่ะ ให้ตลาดของเรามันไปกว้างขนาดนั้นเหมือนที่เอ่ออเมริกาเขา import ของ Made in Thailand ไปแล้วเขาเชื่อมือคนจีนมาช็อปของ Made in Thailand ไปแล้วเขาเชื่อในคุณภาพหนังอุตสาหกรรมหนังเหมือนกันเลยครับ
เราลองแชร์ไอเดียได้ไหมคะว่า อยากทำยังไงดีที่จะได้ก้าวไปสู่ จุดนั้นในในมุมของเรา อาจจะอยากมีให้มีเวทีการแสดงอะไรอย่างนี้หรือมีพื้นที่เสียง
จริงจริงจริงสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นวันเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวพี่ก่อนพี่ก่อน
เอา
ไม่ผม
ก่อนเลย
ผมว่าอันเนี้ยมันมันมันก้าวง่ายๆเลยครับ คือเราคุยกันเราสื่อสารกันระหว่างคนดูคนทำในการที่เราได้มา sharing ไม่ว่าเราจะอ่าฝั่งฝั่ง โฟร์อีฟ ฝั่ง โฟร์คิง หรือฝั่งอะไรก็ตามอะครับคนดูคนทำได้เจอกัน คนทำคนทำได้เจอกัน เราได้เราได้รวมกันแล้วเราได้เราได้พูดถึงปัญหา แค่เราเอาไว้ถึงปัญหา ผมว่านั่นคือก้าวแรกของการแก้แล้ว แล้วเหมือนที่พี่ท็อปบอกถ้าเราขยายตลาดได้มากกว่านี้มันมันน่าสนใจมาก อันนี้เขาโปรโมทอ่า
Yeah โปรโมทแล้ว yeah yeah
มันคือมัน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 ค่อนข้างไปได้ดีแล้วครับ เราเราแค่ต้องทำมันต่อไปเรื่อยๆ ผมว่าความต่อเนื่องมันสำคัญมากๆเราเราไม่สามารถเก่งอะไรได้ในการฝึกแค่วันสองวัน เราต้องฝึก สิบ ปี มันมันต้องยาวประมาณนั้นนะครับมันถึงจะแต่ว่าแต่ว่าเรามีความหวังนะผมว่าไอการไอสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันทำให้มันก็เป็นข้อพิสูจน์แหละว่าเราทุกคนอะหวังจริงๆ สื่อมวลชนก็หวัง คนดูก็หวัง คนทำก็หวัง เราอยากเราอยากจะเห็นมันจริง ๆ ทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้ามันส่งเสียงดังพอและต่อเนื่องมากพอ มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วผมว่า ก็ต้องรอก็ต้องรอ
จะบอกว่าผมว่า วิธีการแก้ปัญหา ผมเชื่อว่ามันมีคนเก่งๆ อย่างที่พูดไปครับในประเทศเราเยอะ แล้วก็ถ้าจะให้ผมเราเองมาเป็นคนสรุป solution อ่ะเราคงแบบไม่กล้าจะพูดหรอก แต่ว่าผมเชื่อว่ามีพี่เก่งๆ แบบระดับผู้บริหารหรือคนในอยู่วงการอะที่เรารู้จักอะเยอะมากที่เขาน่าจะมี solution ที่ตรงจุดที่แก้ได้อย่างเงี้ยมากกว่า หลักๆอ่ะต้องการการสนับสนุนมากกว่าครับ ผมว่าต้องต้องมาสนับสนุนได้แล้ว เพราะว่า ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ม่วนจอยมากนะ คือม่วนทุกอย่างอะตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วไม่ว่าจะเป็นดนตรีกรการมโน
ใช่ คนไทยทุกคน
และนิทานนู่นนี่นั่นแบบ คือเราอยู่กับสิ่งพวกนี้มาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เกิดเลยอะดังนั้นแบบมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแพ้สิ่งเนี้ยกับเวทีโลกอะ เออผมเชื่ออย่างนั้นเออผมว่ามันแค่ รัฐอาจจะต้องทำความเข้าใจอุตสาหกรรมบันเทิง ให้มากกว่านี้มากกว่าว่าเฮ้ยมันมันเป็นอุตสาหกรรมที่ entertain อย่างเดียวเหรอไม่จริงๆแล้วอุตสาหกรรมบันเทิงมันอุตสาหกรรมใหญ่อุตสาหกรรมหนึ่งที่ที่อาจจะเป็นขาหลักของประเทศได้เลยเออแล้วผมก็ว่าด้วยประเทศไทยด้วยด้วยศักยภาพของประเทศไทย nature ของประเทศไทยอ่ะ มันไม่แปลกที่อุตสาหกรรมบันเทิงจะเป็นขาหลักของประเทศ ไม่ต่างจากอุตสาหกรรมต่างๆ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเป็นตัวแทนฝากละกันเอาคุยก่อนละกัน
ค่ะ
เอาคุยฝากนิดนึงอยากให้คนไทยมาช่วยสนับสนุนของไทยหรือว่าอยากให้แบบ
เชิญจ้า
อะไรดี อ่ะแฮนน่าเลยเริ่ม
เออ let's go
ฝากให้สนับสนุน
ใช่
ค่ะก็หนูอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกัน support เนาะยิ่งคือช่วงนี้อะถ้าใน part T-pop เนี่ยเราก็จะเห็นว่านายทุนเริ่มกล้าลงทุนมากขึ้น เราก็จะเห็นวงใหม่ๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้น เอ็ม วี ที่เวอร์วังอลังการนี่ก็ฝีมือคนไทยหมดอยากให้ทุกคน support กันเยอะๆนะคะ ส่วนเรื่องหนังเรื่องละครเริ่ม
พี่เอ็มพี่เอ็มฝากหน่อย
อย่าทำอย่างนั้น
ก็
ฝากหน่อยฝากคนดูหน่อยสนับสนุนผม
ฝาก ฝาก ฝากด้วยนะครับ สนับสนุนบุคลากรในอุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงบ้านเราด้วยนะครับ คนไทยเป็นคนตลกครับ จริง ๆ ครับ ใครมาอยู่ก็ยิ้มครับ ใครดูก็ยิ้มนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนทำงานกันแบบ จิตแจ่มใสอะครับ ถ้ามันจิตแจ่มใสแล้วผมว่ามันก็น่าอยู่ขึ้นนะครับ นึกออกไหมครับ ครับผม
เปิด
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
ตึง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 
ได้เลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว
ขอขอบคุณตรงนี้นะคะ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ต้องถอยหลังนิดนึงก็ติดไมค์อ่ะ